กรณีรถหรูของสมเด็จช่วงเนี่ยโอกาสที่จะรอดหรือว่าจะโดน จะมีแค่ไหนอย่างไรในความเห็นของอาจารย์ฮะ
คือโดยส่วนตัวเรื่องนี้ผมไม่ได้สนับสนุนหรือว่า
อืม
คัดค้านนะครับแต่ว่าผมมองประเด็นนี้ที่ผมมาพูดประเด็นนี้เพราะผมเห็นว่า
อืม
มันเป็นเรื่องของเกมการเมือง
อืม
นะครับคือประเด็นที่ผมมองก็คือว่าไม่ว่าใครไม่ว่าพระ หรือฆราวาสหรือนักการเมืองใครก็แล้วแต่ถ้าได้รับ การปฏิบัติภายใต้กระบวนการที่มัน ไม่เป็นประชาธิปไตยไม่ยุติธรรมเนี่ยมันก็ไม่สมควรนะทุกคนเนี่ยถ้าถูกกล่าวหาว่าทำผิดทำอะไรต่างๆเนี่ยต้องเข้าสู่กระบวนการที่ มันยุติธรรมทีนี้ว่า กรณีถ้าวิเคราะห์ในเชิงการเมืองต่อไปเนี่ยก็คือว่าเมื่อ DSI บอกว่ามันผิดใช่ไหมฮะผิดกฎหมายกระบวนการต่อไปก็ต้องสอบสมเด็จช่วงว่า ท่านมีเจตนารับรู้หรือเปล่านะฮะถ้าสมมุติว่า ตัวท่านผิดรถมันผิดตอนนี้บอกว่ารถผิดใช่ไหม สอบต่อไปถ้าบอกว่าตัวท่านผิดเนี่ยมันก็จะมีคำถามต่อไปของฝ่ายนั้นเนี่ยบอกว่า ต้องอาบัติปาราชิกหรือเปล่าเพราะฉะนั้นถ้ามองในแง่ร้ายก็ไปถึงขนาดว่าต้องอาบัติปาราชิกแล้วก็ให้สึกอะไรอย่างนี้นะแต่ว่าถ้าไม่ถึงขั้นนั้นก็จะกลายเป็นมลทินมัวหมองว่าไม่สมควรที่จะแต่งตั้งเป็นสมเด็จพระสังฆราชเพราะฉะนั้นท่านก็จะขึ้นเป็นสมเด็จพระสังฆราชไม่ได้
ครับ อืม อืมครับ คิดว่าชะตากรรมของสมเด็จช่วงจะคล้ายๆกับ พระพิมลธรรมเมื่อสมัยประมาณ40ปีที่แล้วไหมครับ
คือพระพิมลธรรมมันเป็นการเมืองที่ถูกมองว่าเป็นการเมืองล้วนๆใช่ไหมฮะ
อืม
ก็ข้อหาคอมมิวนิสต์นะ
ครับ
แล้วก็มันมีกรณีที่พระขัดแย้งกันแล้วไม่พอใจท่านก็ไปกล่าวหาว่าท่านปาราชิก นะฮะแล้วไม่สามารถจะทำอะไรท่านได้ก็ต้อง ใช้อำนาจรัฐเผด็จการมากล่าวหาว่าเป็นคอมมิวนิสต์นะ
อืม
ซึ่งตอนนั้นมันก็ประจวบเหมาะกับ จอมพลสฤษดิ์ก็ไม่พอใจเป็นส่วนตัวอยู่ด้วยนะตามข้อมูลทางวิชาการก็บอกว่าเวลาจอมพลสฤษดิ์
ครับ
ไปเยี่ยมชาวบ้านที่ขอนแก่นเนี่ยแล้วบังเอิญว่าไปพร้อมกันกับพระพิมลธรรมชาวบ้านแห่ไปต้อนรับพระพิมลธรรมมากกว่า
ครับ
ก็เลยอาจจะไม่พอใจส่วนนั้นด้วยแล้วมีถูกเป่าหูเรื่องอื่นด้วย
อืม
มันก็คล้ายกับ ปัจจุบันเนี่ยผมเข้าใจว่าผู้มีอำนาจอาจจะระแวงว่าสมเด็จช่วงเป็นพวกเดียวกับธรรมกาย
อืม
แล้วก็เชื่อมโยงกับ อำนาจของคุณทักษิณหรือพรรคเพื่อไทยอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ประวัติศาสตร์มันก็คล้ายๆกันแต่คำถามคือว่ามันจะเดินไปสู่จุดที่ร้ายแรงที่สุดอย่างที่ผมตั้งข้อสังเกตเมื่อกี้ว่า
ครับ อืม ครับ
จะมีการฟ้องอาบัติปาราชิกหรือไม่แต่ผมคิดว่าคนอย่างท่านพุทธอิสระหรือคนไพบูลย์เขาสามารถทำได้มันอยู่ที่ว่า DSI จะตัดสินออกมาอย่างไงถ้าตัดสินว่าสมเด็จช่วง ผิดเขาก็ต้องเดินเรื่องต่อว่าต้องอาบัติปาราชิกผมคิดว่าจะไปแบบนั้น
ครับครับทีนี้ถ้าเกิดว่าสมเด็จช่วงเป็นสังฆราชไม่ได้นะแล้วก็นำไปสู่อาจจะ เป็นปาราชิกหรือว่าอาจจะต้องจับสึกเนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้นกับคณะสงฆ์ไทยครับอาจารย์
ผมเข้าใจว่าคณะสงฆ์อีกฝ่ายหนึ่งก็คงจะไม่ยอมคือฝ่ายที่ออกมาเคลื่อนไหว
อืม
นะก็คงจะต้องออกมาเคลื่อนไหวอีกก็จะกลายเป็นปัญหาบานปลาย
อืม
นะผมคิดว่าในกรณีของพระพิมลธรรมในยุคนั้นเนี่ย ลูกศิษย์พระพิมลธรรมกระจัดกระจายหนีออกไปต่างจังหวัดคือหนีข้อกล่าวหาเรื่องคอมมิวนิสต์ไปหมด แต่ว่าณจุดนี้ผมคิดว่าพระปัจจุบันนี้เนี่ยพระไม่ได้กลัวแบบนั้นแล้วคืออยู่ในสถานการณ์ที่มันต่างไปคือในโลกที่มัน มีสื่อโซเชียลมีอะไรต่อมีอะไรต่างๆในการสื่อสารที่ต่างไปจากยุคอื่น เพราะปรากฏการณ์มันก็การโต้กลับต่ออำนาจเผด็จการมันจะ ต่างจากอดีตผมคิดว่าพระจะลุกขึ้นมาต่อสู้ ในกรณีนี้ถ้าสมมุติว่ามี การ จับสมเด็จช่วงศึกเนี่ยจะมีพระมีประชาชนออกมา
อย่างกรณีพุทธอิสระเองก็ออกมาพยายามที่จะจัดการทั้งธรรมกายแล้วก็ทางสมเด็จช่วงแล้วก็มีการกำหนดคุณสมบัติของสังฆราชไว้ด้วยนะฮะต้องมีความฉลาดสะอาดสว่างไม่มีปัญหาเรื่องของพระธรรมวินัย คิดอย่างไรครับ ครับ
คือปัญหาเรื่องพระธรรมวินัยที่นำมาอ้างกันแล้วไปอ้างโดยโยงกับอำนาจรัฐมันเป็นการอ้างแบบการเมืองอยู่แล้ว
อืม
มาตรฐานของความบริสุทธิ์เนี่ยถามว่าเรามีมาตรฐานยังไงอย่างเช่น สมเด็จพระสังฆราชองค์ก่อนก็ ท่านก็มีประเด็นในเรื่องการเป็นพระอุปัชฌาย์ให้กับจอมพลถนอมบวช
อืม อ๋อครับ
ทำการอุปสมบทให้จอมพลถนอมใช่ไหมแต่ว่า ก็ไม่เห็นมีใครมาคัดค้านว่าตรงนั้นเป็นมลทินไม่สมควรจะเป็นสมเด็จพระสังฆราชใช่ไหมฮะ
อืม อืม
คือผมก็อยากจะตั้งข้อสังเกตอย่างหนึ่งว่าพอถึงวาระที่ฝ่ายพระมหานิกายจะขึ้นเป็นสมเด็จพระสังฆราช ตั้งแต่สมเด็จเกี่ยววัดสะเกศเป็นต้นมาแล้วก็มาถึงสมเด็จช่วงเนี่ยมันก็จะมีปรากฏการณ์ทำนองเนี้ยคือมากล่าวหาถึงความ ไม่บริสุทธิ์ตอนที่รัฐบาลทักษิณตั้งสมเด็จเกี่ยวเป็นประธานผู้ปฏิบัติหน้าที่แทนสมเด็จพระสังฆราชก็มีการเคลื่อนไหวของพระป่ามีใบปลิวมีอะไรออกมาโจมตีที่เอกสารอะไรต่างๆที่ระบุว่าท่านต้องอาบัติปาราชิก ก็โจมตีท่านสมัยนั้นผมอยู่ต่างจังหวัดจังหวัดเลยก็ได้เอกสารนี้มาก็ผมคิดว่าเอกสารนั้นมันแรงมากแล้วก็ในบรรดาพระป่าฆราวาสโยมที่เข้าวัดป่าเนี่ยเขาเชื่ออย่างนั้นว่าจะได้อลัชชีมา มาเป็นผู้ประธานผู้ปฏิบัติหน้าที่แทนสมเด็จพระสังฆราชใช่ไหมฮะ
อืม
ทีนี้พอมาถึงสมเด็จช่วงเนี่ย ก็นี่แหละตอนแรกๆก็แวบๆมีผ้าป่าออกมาลูกศิษย์ผ้าป่าออกมาแวบหนึ่งแล้วก็หายไปแต่ว่า
อืม
คนที่เดินเกมยาวตลอดก็คือคุณไพบูลย์กับพุทธอิสระซึ่งผมก็คิดว่ามัน ปัญหาพวกนี้มันมีอะไรที่สลับซับซ้อนมาก
อืมครับ
ในวงการสงฆ์การเมืองในสงฆ์แล้วก็การเมืองที่ สงฆ์มาใส่อำนาจ อนุรักษ์นิยมจัดการกับฝ่ายตรงข้ามแล้วเราก็สะท้อนให้เห็นว่าอำนาจมหาเถรสมาคมไม่สามารถ ทำอะไรได้ถ้า พระที่มาต่อต้านอำนาจมหาเถรสมาคมเนี่ย ต่อสู้ทางการเมืองโดยอ้างอุดมการณ์อนุรักษ์นิยม
อืม
ไม่ว่าจะเป็นกิตติวุฒโธไม่ว่าจะเป็นพุทธอิสระเนี่ยมหาเถรสมาคมทำอะไรไม่ได้มหาเถรสมาคมจะทำได้ก็ต่อเมื่อ พระรูปนั้นหรือพระกลุ่มนั้นแสดงออกในเชิงที่ต่อต้านอำนาจรัฐอย่างเช่น ครูบาศรีวิชัยในอดีตหรือว่า พระพิมลธรรมที่ถูกมองในลักษณะเป็นปฏิปักษ์ ต่ออำนาจรัฐ แต่ว่าถ้า พระรูปไหนที่ออกมาท้าทายมหาเถรสมาคมหรือออกมาทำอะไรภายใต้อุดมการณ์ สงฆ์มาใส่อำนาจ อนุรักษ์นิยมจัดการกับฝ่ายตรงข้ามแล้วเราก็สะท้อนให้เห็นว่าอำนาจมหาเถรสมาคมไม่สามารถ ทำอะไรได้ถ้า พระที่มาต่อต้านอำนาจมหาเถรสมาคมเนี่ย ต่อสู้ทางการเมืองโดยอ้างอุดมการณ์อนุรักษ์นิยม
อืม
ไม่ว่าจะเป็นกิตติวุฒโธไม่ว่าจะเป็นพุทธอิสระเนี่ยมหาเถรสมาคมทำอะไรไม่ได้มหาเถรสมาคมจะทำได้ก็ต่อเมื่อ พระรูปนั้นหรือพระกลุ่มนั้นแสดงออกในเชิงที่ต่อต้านอำนาจรัฐอย่างเช่น ครูบาศรีวิชัยในอดีตหรือว่า พระพิมลธรรมที่ถูกมองในลักษณะเป็นปฏิปักษ์ ต่ออำนาจรัฐ แต่ว่าถ้า พระรูปไหนที่ออกมาท้าทายมหาเถรสมาคมหรือออกมาทำอะไรภายใต้อุดมการณ์อนุรักษ์นิยม มหาเถรสมาคมก็ทำอะไรไม่ได้แต่พุทธอิสระนี่ ทำอะไรก็ได้
ทำไมฮะอาจารย์พอจะวิเคราะห์ได้ไหมฮะว่า เวลาที่จะมี พระเถระหรือว่าพระสมเด็จ รูปใดที่จะมีโอกาสขึ้นมาเป็นสังฆราชและถ้าหากเป็นฝ่ายของมหานิกายไม่ใช่ธรรมยุตเนี่ยมักจะมีขบวนการเกิดขึ้นในการที่จะ discredit กล่าวหาอะไรต่างๆมาตลอดเนี่ย มันเกิดมาจากสาเหตุอะไรฮะอาจารย์
ตรงนี้ผมก็ มัน มันเป็นปรากฏการณ์ใหม่ครับคือปรากฏการณ์ช่วงสมเด็จเกี่ยวขึ้นมาเนี่ยคือแต่ก่อนเนี่ยพระป่าสายพระอาจารย์มั่นเนี่ยคือพระปฏิบัติกรรมฐานใช่ไหมก็จะไม่สนใจเรื่องลาภยศเรื่อง
อืม
สมณศักดิ์เรื่องอะไรเลยนะแต่พอมาถึงยุคหลวงตาบัวที่
ครับ
ชนชั้นกลางในเมืองเข้ามาเลื่อมใสแล้วก็ เข้ามาใกล้ชิดกับอำนาจรัฐมากขึ้น พระป่าก็มาสัมพันธ์กับอำนาจรัฐมากขึ้นมีสมณศักดิ์มีอะไรต่างๆเนี่ยบทบาทของพระป่าเปลี่ยนไปกรณีเรื่องแต่งตั้งสมเด็จพระ สังฆราช ที่ออกมาคัดค้านการแก้กฎหมายในยุคสมัยของ รัฐบาลทักษิณว่าให้ ผู้มีอาวุโสสูงสุดทางสมณศักดิ์เนี่ย จะได้เป็นพระสังฆราชใช่ไหมฮะก็ฝ่ายพระป่าก็ออกมาคัดค้านบอกว่าควรจะให้ผู้มีอายุพรรษาสูงสุด ไม่ใช่ อาวุโสสูงสุดทางสมณศักดิ์ใช่ไหม ก็เริ่มพระป่ามีบทบาทออกมาชุมนุมอะไรต่างๆที่เกี่ยวกับเรื่องตำแหน่งซึ่งแต่ก่อนมันไม่มีเพราะฉะนั้นเมื่อพระป่าเข้ามาสัมพันธ์กับอำนาจมากขึ้นเนี่ยในระยะหลังเนี่ยนะฮะ พระป่าก็เริ่มที่จะเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องตำแหน่ง อันนี้ก็เป็นปรากฏการณ์ใหม่ที่เกิดขึ้นตั้งแต่สมเด็จเปี่ยวแล้วก็องค์ที่สองคือสมเด็จช่วงที่เป็นฝ่ายมหานิกาย ส่วนธรรมยุทธ์ผมเชื่อได้เลยว่าธรรมยุทธ์เกิดขึ้นพระมหานิกายไม่ทำอะไรในประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาก็ยังไม่มีพระมหานิกายมาคัดค้านพระธรรมยุทธ์ที่จะขึ้นเป็นสมเด็จพระสังฆราชแต่ว่าถ้าดูโครงสร้างตั้งแต่แยกนิกายเป็นต้นมาตั้งแต่กฎหมายสงฆ์ฉบับแรกก็ชัดเจนว่า พระสงฆ์ฝ่ายธรรมยุทธ์เป็นพระส่วนน้อยแต่ว่าได้รับอภิสิทธิ์ มากกว่าอาจารย์นิธิเอียวศรีวงศ์บอกว่าเป็นพระเกรด A เกรด A บวก ครับ